สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่เบลเยียม ที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ ที่ไทย แล้วก็ที่เยอรมันนะคะ ที่ทักเข้ามาส่วนตัวสำหรับวันนี้นะคะจ๋ามีแนวทางเอามาฝากนะคะ จะเป็นเลขดังนะคะ ซึ่งตอนนี้ เลขนี้นะค่อนข้างที่จะมาแรงมาก และคราวนี้ถ้านะคะบอกไว้ว่า ระวังเลยนะคะ เลขนี้ถ้าหากว่าเจ้าไม่อั้นนะคะ ให้จัดหนักเลย ซึ่งแนวทางตัวเลขนี้นะคะจ๋าจะมี ที่มานะคะมาจาก คนสำคัญแล้วก็วันสำคัญนะคะ ที่เอามาลงให้ในวันนี้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านละกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางกันก่อนนะคะ เดี๋ยวราคานี้เดี๋ยวจ๋าจะบอกนะคะ ว่าจะจับตัวไหนให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนเอาไปเสี่ยงโชคกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวแนวทางแรกนี้นะคะ อะไรอีกตำนานนะคะ สิ้นแล้วไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ อ่าเสียชีวิตวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกห้า นะคะ อายุ เจ็ดสิบ เก้า ถึง แปดสิบ ปีนะอ่าเลขดังนะคะ เลขนี้จะเป็น หนึ่งสอง นะคะ วันที่ เจ็ดเก้า จะเป็นอายุ แปดศูนย์ ก็เป็นอายุเป็นตัวอย่างนะคะอ่าอันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งตำนาน ซึ่งแนวทางนี้เอาไว้มาฝากเพื่อนๆนะคะ อีกหนึ่งตำนานเหมือนกันนะคะ สิ้นหนุ่มนาเสียงเด็ดนะคะ สอนเพชรสอนสุพรรณ อ่ะเสียชีวิตวันที่ แปด มกรานะคะ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ซึ่งเลขดังนะคะจะเป็น ศูนย์แปด นะ ก็คือวันที่ ศรเพชรเสียนั่นเองนะคะ ส่วน เจ็ดสี่ นะคะจะเป็นอายุนะคะ อ่ะอันนี้ก็เลยฝากไว้นะคะ แต่เพื่อนๆก็อย่าลืม แปดหนึ่ง ด้วยนะคะ เพราะว่าเดือนมกราจะเป็นเดือนหนึ่งนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง นะ ต่อมานะคะสำหรับแอดแพนแพนพารวยนะคะ สามตัวบนตรงๆวันนี้นะคะจะเด่นหนึ่งเนาะ แปดหนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งห้าหนึ่งแปด ตัวกันนะคะจะกันเก้าห้า สองตัวล่างตรงๆนะคะจะเป็นสองหนึ่งกับหกหนึ่งจะเด่นสองนะคะสำหรับเลขล่างนะอ่ะก็ถ้าตรงๆก็อย่าลืมคู่โต๊ะเนาะสองหนึ่งหนึ่งสอง หกหนึ่งหนึ่งหกนะคะ อันนี้ฝากไว้เอาไว้ให้ลุ้นเนาะอ่าสำหรับอีกหนึ่งสูตรนะคะ สูตรบนนะ อ่าอันนี้นะจะเน้นนะคะที่เจ็ดสี่เจ็ดนะคะอ่าสองตัวจะมีสี่เจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สองเจ็ดใช่ไหมคะอาจจะเน้นที่สี่เจ็ดนะอ่าตัวเน้นสามตัวก็เจ็ดสี่เจ็ดนะจะเบิ้ลจะหาไหม สำหรับซองแดงหลายท่านถามมานะคะวันนี้นะคะอ่างวดที่ผ่านมาเนาะสั่งวิ่งแปดใช่ไหม ชุดสองตัวเข้าหกแปดนะคะอ่าอันเนี้ยชุดซองแดงวันที่สามสิบธันวา หลายท่านเรียกร้องมานะคะจัดต่อเลยนะคะซองแดงวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้า สั่งวิ่งเก้านะคะตัวเดียวถ้าชุดสามตัวจะมีสี่เจ็ดสอง สี่เก้าสองนะคะเจ็ดสอง เจ็ดสี่ เก้าสองแล้วก็เก้าสี่ สามตัวนะคะสองชุดสองตัวอีกสี่ชุดเนาะอ่าเพื่อนๆชอบก็ให้จัดนะคะถ้าขัดก็ให้ผ่านนะคะสำหรับเลขซองแดง ต่อมาสำหรับเจนุกบารมีมหาเฮงนะคะวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเนาะ อ่ารัฐบาลงวดนี้นะคะจัดที่สองเก้าเก้าสองกับสองหกหกสอง อ่าเอามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะคะของแท้นะโยมนะคะสำหรับซื้อหวยยังยงหรือว่าเณรน้อยนั่นเองนะ ชุดสองตัวนะคะสามชุดสามตัวสองชุดนะเก้าสามแปดกับสามแปดสองนะสองตัวสามแปดแปดสองแล้วก็สองเจ็ด ต่อมาทะเบียนรถข้างล่างนะคะสอนเพชรเนาะ อ่าทะเบียนรถจะเป็นห้าสี่สี่แปดนะคะอ่าชุดสามตัวนะคะตัดออกมาก่อนนะห้าสี่สี่นะคะแล้วก็สี่สี่แปดเนาะ อ่าชุดสองตัวจะมีสี่แปดห้าสี่แล้วก็สี่สี่นะคะ อ่าต่อมานะคะจะเป็นเลขสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จนะคะสวรรคต อ่าเมื่อวันที่เจ็ดนะคะมกราสองสี่ศูนย์แปดใช่ไหมคะอ่าดังนั้นเลขเด็ดเลยนะคะตอนนี้จะมีศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์เจ็ดแล้วก็พศนั่นก็คือสี่ศูนย์แปดนะคะสองตัวก็ศูนย์เจ็ดกับศูนย์แปดนะอ่าอันนี้นะคะเพื่อนๆก็อย่าลืมศูนย์เจ็ดหนึ่งด้วยมกราเป็นเดือนที่หนึ่งนะคะวันที่กับเดือนเนาะ อ่าสำหรับนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้เนาะก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะคะทะเบียนรถนะคะรถ เสียหลักนอกปีนเสาไฟนะคะ อ่าเจ็ดเจ็ดเก้าสองอ่าตัดสองตัวสามตัวนะคะเจ็ดเจ็ดกับเก้าสองแล้วก็เจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง ต่อมาเลขเรือแห่นะคะทะเบียนรถแห่นะที่สมุทรปราการนะคะ อ่ะจะเป็นเจ็ดศูนย์เจ็ดอันนี้เลขเรือแห่นะถ้าทะเบียนรถนะคะจะเป็นหนึ่งสามหนึ่งห้าก็ตัดเลยนะคะหนึ่งสามหนึ่งกับสามหนึ่งห้าเนาะสองตัวหนึ่งสามนะคะสี่ศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าก็อย่าลืมศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดด้วย อ่ะสำหรับนะคะแนวทางนี้นะจะเป็นอ่าเลข ที่เกี่ยวข้องนะคะที่เกี่ยวข้องกับอ่า เจ้าฟ้าสิริวัฒนาวลีนะคะก็ ท่านนะคะได้เกิดวันที่แปดมกราเนาะก็แปดนะคะก็ใส่ศูนย์แปดหนึ่งนะคะหรือว่าแปดหนึ่งเลยนะคะอันนี้จะเป็นแนวทางใช่ไหมถ้าอายุนะคะอายุจะครบสามสิบห้าปี อ่ะสามห้านะคะก็เป็นห้าสามอันนี้นะคะเป็นบอกไว้ก่อนนะคะถ้าหากนะว่าซื้อได้ก็ให้ซื้อเลยนะคะสำหรับเลขเกี่ยวข้องนะคะ คล้ายวันประสูตินะคะ ลูกยาเธอพระเจ้าลูกเธอนะคะ อ่ะอีกหนึ่งแนวทางนะคะจะเป็นวันครูแห่งชาติเนาะครบรอบหกสิบห้าปีวันครูนะก็จะเป็นหกห้านะคะหกห้าแล้วก็หนึ่งหกนะคะจะเป็นวันที่หนึ่งหกเนาะอันนี้ครบรอบก็เป็นหกห้าอ่าใครอยากได้เลขนะคะจากจ๋าก็มาชมให้จบคลิปนะคะ อ่ะหลังจากที่ดูแนวทางไปแล้วนะคะเพื่อนๆก็น่าจะถูกใจนะคะน่าจะบอกว่าเออข้อมูลนี้แนวทางนี้เอามาเสี่ยงโชคกันนะคะ สำหรับนะคะใครที่ชอบก็ให้จัดถ้าใครขัดก็ให้ผ่านละกันนะคะเดี๋ยวมาดูว่าตัวเลขไหนบ้างนะคะที่จ๋าจัดให้นะคะ เลขนี้นะคะให้ระวังนะถ้าหากว่าเจ้าไม่อั้นก็ให้จัดเลยนะคะจะมี ศูนย์แปดแปดศูนย์นะคะอันนี้ก็อย่าลืมคู่โตนะคะศูนย์แปดด้วยแล้วก็แปดหนึ่งก็อย่าลืมหนึ่งแปดนะคะ สามห้าห้าสามนะคะแล้วก็สองเจ็ดแล้วก็อย่าลืมเจ็ดสองซึ่งหลายท่านบอกว่าถ้าเลขวังสะพุงนะคะเลขวังสะพุงอ่ะตัวไหนนะคะ ตอนนี้นะคะมาแล้วแต่ว่าจะเป็นชุดสามตัวซึ่ง เดี๋ยวจะเขียนให้ สามตัวนะคะแต่ว่าถ้าใกล้วันแล้วถ้ามีนะคะอีกหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวจะจัดให้งวดที่แล้วเข้าหกสามกับหกแปดนะคะ งวดนี้นะคะอันนี้จะเป็นเลขวังสะพุงนะคะสองแปดสี่ถ้าจัดชุดสองตัวจะเป็นแปดสี่สี่แปดนะคะอันนี้ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆน่ะถามหาอยู่นะคะซึ่งก็ขอสวัสดี เอฟ ซี นะคะที่อยู่วังสะพุงด้วยเนาะที่ทักทายเข้ามาก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋านะคะใครที่ติดตามก็ขอให้ได้โชคนะคะ แล้วใครที่รอจ๋าจับชุดสามตัวสองตัวก็วันที่สิบห้านะคะเดี๋ยวจ๋าจับให้เนาะแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคกันดูสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ